เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณตาอายุ แปดสิบเจ็ด ปี ไม่ได้มีกระเป๋าอะไรเลยนะเก็บกระเป๋าเงินไว้ในกระเป๋ากางเกง
ครับ อา
อยู่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยคุณผู้ชมแล้วปรากฏว่าเจ้าหัวขโมยมาล้วงกระเป๋ากางเกง
อุ๊ย
เอากระเป๋าเงินในกระเป๋ากางเกงไปอย่างหน้าตาเฉย คุณตาอายุ แปดสิบเจ็ด แล้วอะ
อืม
ใจเด็ดนะจริงๆจะวิ่งตามนะเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดก็ได้แต่วิ่งไม่ไหวด้วยวัยอะ
นี่ ๆ ๆ ๆดูจังหวะนี้
เดี๋ยวคุณปิงผู้ชมดูนี่อยู่ที่ริมถนนอัสดางค่ะ
กลางวันแสก
กลางวันแสกๆเพราะเวลาประมาณ สิบโมงครึ่ง
ๆนี่เราเห็นผู้ก่อเหตุเหมือนเดินตามใช่ไหมแล้วจังหวะนี้
เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยล้วงเข้าไปในกระเป๋าคุณตาเลย
ล้วง ล้วง แล้วคุณตารู้ตัว
แต่ไม่สภาพร่างกายไม่ได้แล้วอะ
คุณคุณตาพยายามพยายามจะวิ่งแล้วนะ
แปดสิบเจ็ดอะคุณปิงคุณผู้ชม
อย่าลืมนะอายุท่าน แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด ค่ะ
โอ้โฮ
ริมถนนอัสดางย่านวังบูรพาภิรมย์ในกรุงเทพเนี่ยแหละอะดูอีกจังหวะนี้ก็ได้อะเขามองตลอดเลยนะมองที่กระเป๋ากางเกงคุณตา
อา
พอสบจังหวะคุณตาเผลออะวิ่งไปเลยอะแล้วพอคุณตารู้ตัวว่ากระเป๋ากระเป๋าสตางค์ในกระเป๋ากางเกงถูกล้วงไปอะวิ่งตามอะ
อืม เออ
แต่วิ่งไม่ไหวอะเนี่ยนะคะแล้วท้ายที่สุดคุณผู้ชมคะที่ขึ้น ซี จี ว่าโจรฟันน้ำนมเนี่ยรู้ไหมคนก่อเหตุยังเป็นเด็กชายอยู่เลย
ฮะ
เด็กชายวัยสิบสี่ปีค่ะ
เฮ้ย นี่อายุ สิบสี่ เองเหรอครับ?
อายุ สิบสี่ ปีเท่านั้นเองค่ะแล้วพอขโมยไปตอน สิบโมงครึ่งตำรวจใช้เวลา สอง ชั่วโมงเท่านั้นตามจับกุมตัวมาได้สำเร็จนี่นะคะไปพบพิกัดว่า เด็กชายคนนี้อยู่ที่แถวแถวซอยอิสรภาพ สามสิบห้า แยก สิบ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครสืบทราบจากกล้องวงจรปิดคุณปิงผู้ชมวินาทีที่ลงไปจับกุมนะชุดยังเป็นชุดเดิมอยู่เลย
ใส่เสื้อตัวเดิม
เสื้อกางเกงตัวเดิมเลยก่อเหตุทั้งๆที่โอ้โหยังอายุน้อยขนาดนี้ทีนี้เหตุการณ์นะคะหลังจากกล้องวงจรปิดได้เห็นภาพชัดเจนแล้วว่าเด็ก สิบสี่ คนนี้ขโมยกระเป๋าสตางค์ไปจากคุณตาใช่ไหมแต่พลเมืองดีไปเจอกระเป๋าเงินของคุณตานะเก็บได้บริเวณใกล้ๆบ้านหม้อติดกับซอยทิพวารีแล้วก็ไปส่งคืนให้กับคุณตาที่สน.พระราชวังแต่ปรากฏยังไงรู้ไหมคะกระเป๋าสตางค์ยังอยู่แต่เงินข้างใน
อืม
สองพัน หายไปคือพอเขาได้เงินเขาทิ้งกระเป๋าสตางค์คุณตาเลยอ่ะตำรวจก็พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่ลงพื้นที่ทันทีหลังเกิดเหตุตรวจสอบกล้องวงจรปิดเห็นคนร้ายเดินตามคุณตามาแล้วท้ายที่สุดก็เอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงคุณตาแล้วก็ชิงไปเนี่ยนะคะชิงกระเป๋าเงินไปจากการสืบสวนทีนี้ทราบร่องรอยของคนร้ายพบคนร้ายมีรูปพรรณสันฐานตรงตามกล้องวงจรปิดอยู่แถวแถวบ้านช่างหล่อเขต
อืม
Bangkok น้อยแสดงตัวเข้าจับกุมเลยเด็กชายวัย สิบสี่ ปีของกลางเงินสด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทเด็กชายกล้ายอมรับผมเป็นคนทำจริงๆพอเอาเงินออกมาก็โยนกระเป๋าของคุณตาทิ้งไปหยิบเงินได้มา สองพัน บาทก็ตามจำนวนเงินที่หายไปนะคะจ่ายค่ารถค่าข้าวแล้วก็ไปซื้อบุหรี่
อืม
เงินก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถามว่า เด็กชายกล้าทำไมก่อเหตุแบบนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่มีเงินเพิ่งหนีออกจากบ้านมา
อ้าว น้องก็ไม่เรียนด้วย
ไม่เรียนหนังสือหนีออกจากบ้านมาแล้วก็มาเช่าบ้านอยู่กับเพื่อนมีปัญหากับพ่อเลี้ยงกะว่าจะมาทำงานที่ตลาดแต่ปรากฏว่าลองไปสมัครงานแล้วไม่มีใครรับเลยอายุน้อย
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยเด็กชายวัยสิบสี่บอกหิวอ่ะหาเงินกลับบ้านจะเอาไปอยู่กับเพื่อนย่านฝั่งธนทีนี้สบจังหวะเจอคุณตาพอดีก็เลยก่อเหตุแบบนี้หลังเกิดเหตุควบคุมตัวได้ปุ๊บเนี่ยนะคะพอเด็กชายวัยสิบสี่ได้เจอกับคุณตามีจังหวะหนึ่งยกมือไหว้ขอโทษคุณตากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำเพราะว่าอายุยังไม่ถึงสิบห้าเลย
ครับ
ยังเป็นเด็กชายอยู่เลยและความผิดมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วในข้อหาชิงทรัพย์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปยังมีเวลาให้น้องได้กลับใจนะน้องอายุแค่สิบสี่ยังอายุน้อยอาจจะมีชั่ววูบที่คิดผิดแบบนี้ได้แต่อย่าไปทำแบบนี้เลยของอะไรที่ไม่ใช่ของเราเนาะ
อืม อืม ใช่
และอายุสิบสี่แล้วกลับมาเรียนหนังสือยังทัน